สวัสดีครับ ร้านเมืองเลยโซลาร์เซลล์ครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่อำเภอหนองหินนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ปั๊มสองแรงนะครับสเปค สิบเจ็ด คิวนะครับแนวดิ่ง เจ็ดสิบสอง เมตรนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ลิตรนะครับ หย่อนทั้งหมด แปด ท่อนด้วยกันนะครับ แปด สี่ สามสิบสอง สามสิบสาม กับตัวปั๊มนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับแปลกใหม่หน่อยนะครับ ลูกค้าขอให้ทำใส่โครงนะครับ รถไถนะครับถือบ้านเราเรียกว่าเทรลเลอร์นะครับนี่ ใช้แผงโมโนนะครับสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ สี่แผ่นด้วยกันนะครับใส่รถเทรลเลอร์นะครับเพื่อในการเคลื่อนย้ายไปอีกบ่อหนึ่งนะครับจะได้สะดวกนะครับ นี่ครับ ตู้นะครับ นี่ อันนี้ก็ ถอดหัวนะครับ เอ็ม ซี โฟร์ ออกนะครับยกกลับบ้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องติดตั้งนะครับ ร้านเมืองเลยโซล่าเซลล์ครับรับรับออกแบบนะครับติดตั้งตามใจลูกค้านะครับขอให้แจ้งมาล่วงหน้านะครับเราทำให้ได้นะครับ นี่ครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจโทรสอบถามได้นะครับที่ร้านเมืองเลยโซล่าเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เช่นเคยครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เก้า เก้า หนึ่ง แปดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ